นับเวลาย้อนกลับไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี มีหลวงปู่องค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพรักศรัทธาของชาวบ้าน ท่านนั้นมีนามว่าคำคะนิ้งจุลมณีแห่งวัด ถ้ำคูหาสวรรค์ และหลวงปู่คำคะนิ้งนั้นท่านก็เป็นพระที่ไม่เหมือนใคร กล่าวก็คือท่านนั้นเคยเป็นฤาษีมาก่อนนับเป็นเวลายาวนานถึง สิบห้า ปีก่อนที่ท่านจะเข้ามาบวชในพระบวรพุทธศาสนา และเมื่อได้บวชแล้วก็มักจะเสาะแสวงหาธรรมอันแปลกๆ โดยการธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ตามป่าเขาดงลึก ในครั้งหนึ่งที่เมืองเชียงตุง หลวงพ่อปานแห่งวัดวังนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้นำศิษย์ออกธุดงค์เข้าไปในเขตป่าของเมืองนี้ และได้ปะหน้ากับชีปะขาวคำคะนิ้ง หลวงพ่อปานเห็นสารรูปของคนผู้นี้ถึงกับตกตะลึง เพราะชีปะขาวคำคะนิ้งในตอนนั้นมีผมยาวรุงรัง หนวดเครายาวถึงเอว ห่มผ้าขัดวิ่นเก่าคร่ำคร่าจนมองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร ในตอนนั้นหลวงพ่อปานท่านได้กล่าวขึ้นลอยๆว่า เออ อันนี้มันพระหรือว่าคนกันนี่ และเมื่อหลวงปู่คำคะนิ้งในเพศของชีปะขาวได้ยินหลวงพ่อปานว่าดังนั้น ก็เกิดอยากจะลองภูมิหลวงพ่อปานดู ก็เลยถามกลับไปว่า ไอ้พระที่ว่านั่นน่ะ มันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ก็เห็นผมยาว เสื้อผ้าปุปะจนมองไม่ออกว่าเป็นสีอะไร แล้วใครจะไปรู้ว่าเป็นพระหรือเป็นคนล่ะ หลวงพ่อปานโต้กลับว่าอย่างนั้น หลวงปู่คำคะนิ้งจึงตั้งคำถามใหม่ว่า พระมันอยู่ที่ผมหรือไง ไม่ใช่ แล้วพระมันอยู่ที่ผ้านุ่งผ้าห่มหรือไง ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ อ้าว ถ้าอย่างนั้นพระมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ หลวงปู่คำคะนิ้งถามต่อ ในขณะที่หลวงพ่อปานท่านก็ ตอบสวนกลับมาทันทีว่า พระน่ะอยู่ที่ใจสะอาด หลวงปู่คำคะนิ้งยิ้ม แล้วก็บอกว่า แล้วมาถามทำไมว่าพระหรือว่าคน ที่นั่งอยู่เนี่ย อ้าว ก็เห็นว่าสารรูปเป็นแบบนี้แล้วใครจะไปรู้ หลวงพ่อปานยังไม่ยอมลดละ หลวงปู่คำคะนิ้งกล่าวว่า พระบ้านพระเมืองพระกินข้าวของชาวบ้านแบบนี้อวดดีนัก เห็นทีจะต้องได้เห็นดีกันบ้างละ ว่าแล้วหลวงปู่คำคะนิ้งก็คว้าเอาหวายยาวร่วมวา ขว้างไปยังเบื้องหน้าของหลวงพ่อปาน และก็บังเกิดเหตุปาฏิหาริย์หวายนั้นก็กลับกลายเป็นงูใหญ่ดุร้าย เตรียมท่าฉกกัด ฝ่ายหลวงพ่อปานเห็นดังนั้นท่านก็น้อมจิตให้เป็นสมาธิ แล้วหยิบใบไม้ขึ้นมาขว้างขึ้นไปบนอากาศบ้าง ก็บังเกิดเหตุอัศจรรย์ใบไม้นั้นก็กลายเป็นนกอินทรีขนาดใหญ่ บินโฉบลงมาเอางูใหญ่นั้น ขึ้นไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนอากาศอยู่พักใหญ่ๆ และในที่สุดงูนั้นก็พลัดตกลงสู่พื้นดิน กลายเป็นช้างตกมันตัวมหึมา ส่วนนกอินทรีนั้นก็ถลาร่อนลงสู่พื้น แล้วกลายร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ อันมีท่าทางดุร้ายไม่แพ้กัน สัตว์เวททั้งสอง ต่างก็เข้าต่อสู้รมรำทันตูกันจนฝุ่นตลบไปทั่วบริเวณ แต่แล้วจู่ๆสัตว์ทั้งคู่ก็กลับสลายหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจ อีกฝ่ายหนึ่งได้กลายเป็นลูกไฟเข้าเผาผลาญ ส่วนอีกฝ่ายนั้นก็กลายเป็นพายุร้ายเทกระหน่ำเข้าแก้ทางกันอย่างไม่ลดหย่อนผ่อนปรน และในท้ายที่สุดทั้งหลวงพ่อปานและชีปะขาวคำคะนิ้ง ต่างก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจในอิทธิฤทธิอภิญญาของอีกฝ่าย และต่างฝ่ายต่างก็ชื่นชมกันและกันและถ่อมตนต่ออีกฝ่าย ส่วนฝ่ายลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานที่รวมธุดงค์ไปด้วยนั้น รู้ดีว่าท่านทั้งสองต่างก็มีอภิญญาที่ไม่แพ้กันด้วยกันทั้งคู่ครับผม และนี่ก็คือเหตุการณ์ประลองฤทธิ์กันระหว่างสองพระเกจิอาจารย์ผู้โด่งดังในครั้งอดีต ที่ทางช่องได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้สาระบันเทิงกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและรับฟังครับ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องหมงจ้า channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม